ซ่อนกับซุ่มนี่มาเจอกันครับที่หนองสามขา ใกล้ๆห้วยทับทันเนาะ ใกล้ๆลำน้ำห้วยทับทันนะครับ ตำบลเสียวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ มาดูยกแรกครับ 10,000 ครับคู่นี้ครับของจริงครับ ไม่คิดนานครับ ดูครับ มวยใหญ่ครับมวยใหญ่ จากชัยวิวัฒน์วาลินพัฒน์ครับบนเวที ย้ำนะครับท่านนายกในกำชับนะครับ ต้องชกให้สนุกครับ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นี่ไม่เกี่ยวกับ ส่วนทางราชการนะครับเป็นเงินของพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นชกให้สนุกครับ นี่โดยเฉพาะในเขต ตำบลตะเคียนรามนะครับโอ้ ช่วยกันทุกหมู่เลยนะครับ นี่ทั้งผู้ช่วยทั้งแพทย์ทั้งผู้ใหญ่ กลุ่มอสมครับ นี่กลุ่มอาสาสมัคร โอ้ยเอานี่ครับ ท่านนายกนายบอกว่า ไม่ใช่เงินในส่วนของทางราชการครับเป็นเงินของพี่น้องครับ ที่มาช่วยกันสนับสนุนนะครับ เพราะฉะนั้นเอาให้สนุกครับ
6 ทุ่ม 23 โอ้ย กลับว่ากลับเลี้ยงกูต้องกูเป็นคนขับรถไง เอามาไป1,000เลยโย
เอา พ่อเลี้ยงศักดิ์ชัยครับที่ประชาสัมพันธ์แป๊บหนึ่งครับ พ่อเลี้ยงศักดิ์ชัยครับ พบท่านนายกในที่ประชาสัมพันธ์ครับ
มวยผู้หญิง
นี่จะเอาเงินมัดจำเอกลักษณ์
ว่าเอาเลยมันเนี่ยเว้ย
นี่
จังสี่กับมาหาตีมวยน้ำโต โอ้ย ตีถึงก็ตีตั้งนี่แม่
นี่จะเอาเงินมัดจำเอกลักษณ์ชก22 มีนาครับศาลหลักเมืองภูสิงห์
เดี๋ยวอันว่าเดี๋ยวอันนั้นไปว่าเดี๋ยวมันไหนมันเช่ามวยเดี๋ยวมันมาเล่นมวยน้ำ บ่ไปเอา
ผู้ต่อไปมวยหญิงครับท่าน รองเรียนครับ
ไปหาเหรียญไม่ได้ค่าน้ำมัน
ยกสองครับ แห่งนี้ห้วยทับทันน้ำเงินนี้จาก ฝั่งกาบเชิงครับ ยกที่สองครับ มาดูยกสองครับ กองพิภพมราชภัฏศรีสะเกษหรือว่ากองพิภพสิทธิ์ปอเกมนะครับ มุมแดงครับ น้ำเงินในเพชรพนมทอง มาดูเกร็งๆครับเพชรพนมทอง ดูเกร็งๆไปหรือเปล่าครับโอ้โหดู แต่ว่าแข้งนี้ไม่เกร็งครับโดนครับขวาครับ
เดียวได้ตีอ่ะ ตีไหน
ยกที่สองนะครับ
น้องหงบุรีรัมย์
เอาดูครับได้มา สายแข้งหนึ่งครับก้องพิภพ แข้งแกยาวครับเอาหุ้ยนี่มีศอกครับ ทุกวันนี้มวยไทยนี่ถือว่าอันตรายครับเรื่องของศอกครับ
มันจะใครก็มาพี่ก็จะพี่มันไกลครับโคตร เทียบกับนี่
ล่าสุดนี่ทางแสนเอกหนุ่มบางกะดีครับชักกระตุกครับ โดนศอกของเพชรจักจั่นครับ ยกสองครับ
ส่งไปรายการไหนสูบเบิ่งนี่ล่ะคือว่าไปใกล้ๆนี่บ่ว่า
ไก่เทพเลยซ่า
กว่าแน่งเด้ล่ะ
มาโอ้ยมีสวนมีสวนครับ เอาแล้วครับเพชรพนมทอง โอ้มีหมัดสวนครับ เอาคืนครับก้องพิภพ โอ้ยโดนแข้งขวาครับ โอ้ ต้องถอยเลยครับ
ใส่เลยแดงเข้า
โอ้ไม่ง่ายนะครับแบบนี้ครับ10,000ครับข้างละ 5,000
แดงเข้ามาไปเรื่อย
แผนเริ่มเปิดครับ เพชรพนมทอง
เหยียบหน้าไปก่อนเหยียบหน้า
เอาขอโทษ โอ้ยซ้ายครับก้องพิภพ
แดงเหยียบหน้า เหยียบหน้าเหยียบหน้า
เอาเลยครับ
เหยียบล่างเหยียบล่าง
ได้ไหม เพชรพนมทองขยับขยับ อ้าวตัดล่างครับตามด้วยเข่าครับ มาพอขยับนี่เริ่มจะเห็นเลยครับ อาวุธของเพชรพนมทองนะครับ
เดินหน้าเดินไปเรื่อย
ขวาเอา โอ้
เดินไปเรื่อย
หมด1,200ครับ
ขอบคุณทีมงานรถแห่ ปุญญพัฒน์ซาวและก็ขอบคุณทีมงาน รถแห่เอกภพซาวและก็ขอบคุณทีมงาน ต้นหอมมิวสิกนะครับที่ท่านร่วมสนับสนุนและก็ต้องขอขอบคุณนะครับนาแปลงใหญ่ รถไถแล้วก็นาแปลงใหญ่รถเกี่ยวข้าว ขอบคุณชมรมรถเกี่ยวข้าวขอบคุณร้านมันทอทวีทรัพย์ขอบคุณร้านมันไม่โจ้ธนสารขอบคุณร้านมันเจจุ ขอบคุณร้านมัน ของเจป้อมนะครับขอบคุณร้านมัน เสียสันติโชคสันติชัย ขอบคุณร้านมันนาปูนนะครับขอบคุณร้านศักดิ์ชัย เสาปูนขอบคุณร้านยงเจริญพาณิชย์ขอบคุณเสียแบงค์ร้านสุภาพการค้า
แล้วก็อย่าลืมนะครับนกปากห่างฝากไว้ด้วยที่ร้านอะไรนะ
ใหม่การเกษตร
ใหม่การเกษตรครับมีจำหน่ายแล้วนะครับพี่น้องชาวตะเคียนลามภูสิงห์นะครับ
วันนี้ท่านก็มาร่วมสนับสนุน 5,550 บาท
โอ้สุดยอดครับอ่ะมาดูยก 3ครับ
โบนัสแตก
ดูเกมบนเวทียกที่3นะครับแดงกองพิภพ เริ่มเปิดเกมเลยครับ
เลยเลยเลยแดง
เตียสเตนเลสบอกว่าไม่ต้องถอยครับ เอาครับ ยืนแรกกันเลยครับ แดงนี่กองพิภพเพชรพนมทองในน้ำเงินครับ ขยับ
ได้แล้ว
ขยับเอานี่ครับโดนไปปลายครับซ้ายกองพิภพอู่คืน
อ๋อแดงชนะแล้ว
ยังติดบังครับ โอ้ยแข้งนี้ครับ โอ้ยเต็มหลังเท้าครับ ยังกระเสิร์ฟตะกร้อเลยครับกองพิภพครับดังเพี้ยเลยครับ
ใจเย็นแดง แดงใจเย็น กัดตัวไว้แดงแดงกัดตัวชนะแล้ว
โปโอนี่ประชาสัมพันธ์ครับ
ชนะแล้ว
มวยต้นกล้าอยากจะชกแล้วครับ
แดงแล้วชนะ
โอ้ยเอา
ดีบอยน้ำเงินชนะ
ตอนนี้ต้นกล้าก็อยากโชว์เลยครับ ให้ติดต่อประสานงานกับโปโอนครับ ยก3ครับ
ใจเย็นแดง
สู้กันที่ตรงนี้โอ้โหมาดูครับ โอ้ ซ้ายกับขวาครับ มาแล้วครับเพชรพนมทอง
ต่อให้
กด กด กดเอาเขา โอ้ แต่มีเสียวครับ
ใจเย็นแดงใจเย็น
แดงกองพิภพนะครับน้ำเงินเพชรพนมทองครับโอ้ยมานี่พยายามโต้ด้วยหมัด
ใจเย็นเด้อ
โอ้ยมาแล้วครับ แดงมีหมัดน้ำเงินที่มีแข้งครับอ้าวดูครับคนละแข้งครับ ลูกหนักลูกหนักอยู่ที่ใครครับ
ใจเย็นกันมือกันล่าง ใจเย็นทิพย์
มาแล้วมาแล้วครับ พอใส่กันหนักๆต้องดูครับ
แดงกันเอาไว้ชนะแล้ว ชนะแล้วมามันมีปัญหา ทิพย์เทียบไว้แดงทิพย์ แดงทิพย์ทิพย์ทิพย์ ชิบะวะ
ยกสามยกสาม
ใจเย็นแดงใจเย็น
หมดยกที่สามนะครับ คู่ต่อไปครับจะเป็นน้องเอิญกับบ้านไฟ หลังจากนั้นเราจะมี มวยเด็กตกค้างต้นกล้าครับขุนช้างกับยอดเหล็กเพชร แล้วก็ไปดู ฤทธิเดชเจริญทองห่อ ตามฝันวันชนะ หลังจากนั้นไปดู ชาโด ไฟเตอร์ครับ
ขอบคุณหจก.อึงเกียอูเสียอ๋องและก็ขอบคุณอภิชาติเกียรติสารขอบคุณร้านหจก.ธนา ไพโรธนานะครับโดยเสียดลนะครับต้องขอขอบคุณที่ท่าน มาร่วมสนับสนุนในวันนี้นะครับ เวลาขณะนี้ก็ หกทุ่มครึ่ง นะครับก็ยังไม่ดึกนะครับ ก็ยังเหลือมวยอีกหลายคู่นะครับ โดยเฉพาะคู่ใหญ่ มวยที่ยังไม่ได้ชกให้ท่านอยู่ในสภาพที่พร้อมเลยนะครับ เป็นอยู่ในยกที่4กล่องพิภพกับเพชรพนมทอง ก็ ดูเป็นหนังชีวิตนะครับคู่นี้นี่ ว่าใครจะยุบ ใครจะพลาด เหมือนคู่ที่ผ่านมา โดยเฉพาะคู่เอกมวยใหญ่ นะครับ ออกหลุดออกหลวมนี่ มีสิทธิ์นับน็อก เพชรพนมทอง ทีมงานอาจารย์ต๋อง กล่องพิภพ แลกกัน เป็น ฮุกซ้าย ขอโทษขออภัยไม่ได้เจตนานะครับนะ ไม่เป็นไร อย่า มันแหลกกัน เองมาข้าไปเองมาข้าไป โอ้ จะดูว่าที่ใครใจยุบมา กล่องพิภพ เพชรพนมทอง ปาดหัวตัวเท่าดูสิใครจะ แก้ มาดูว่าใครจะพลาดแค่นั้นเอง วันแรกแข้งโดยโดนเข่าซ้าย หมดยกที่สี่
หนักจริงแรงจริงครับคู่เอกครับ ใส่กันชนิดที่ไม่ยั้งเลยครับ
ขอบคุณ ท่านสำรอท่านบัวลอยสำรวยนี่ ท่านก็มาร่วมให้กำลังใจ
ครับ
อดีตนายกตำบลโคกตาล
ตั้งแต่ท่านไม่ มาอยู่บริหารนี่มวยไม่ได้จัดนะ
ครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่ใจสปอร์ตอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับ ฝากประชาสัมพันธ์ครับหมอลำเสียงอีสาน ปะทะมวยมันรถแห่ด้วยนะครับที่วัดลุมพุก ตำบลกันทรมอำเภอขุขันธ์นะครับ เก็บบัตรครั้งเดียวนะครับ ในวันที่1ที่2มกราคม ที่ วัดลุมพุกนะครับ ที่ตำบลกันทรมนะครับอาจารย์ประมวลฝากประชาสัมพันธ์นะครับ มาดูยกสุดท้ายครับกองพิภพมราชภัฏศรีสะเกษครับแดงส่วนน้ำเงินเพชรพนมทอง ศิษย์พนมทองครับ ยกสุดท้ายครับ เวทีมวยชั่วคราววัดบ้านละเบาะ ตำบลตะเคียนรามอำเภอภูสิงห์นะครับมาวันนี้ทาง เพจบ้านภูสิงห์บ้านเฮานะครับ23 พฤศจิกายน 2566นะครับ อ้าวโอ้ยโอ้ย โอ้พอแกมานี่มาเป็น ขบวนรถด่วนเลยครับเจ้าเพชรพนมทองครับ มาเป็นตู้มาเป็นชุดมาเป็นขบวนครับ นี่ครับเข้าในครับ โอ้ มาพอ เกมมันได้ใจนี่ ทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับทางด้านของเพชรพนมทองแต่ว่าทางก้องพิภพ ยังครับทีมงานยังสั่งเดินครับ มุมแดง โอ้ย เอาเลยครับแม่ยังมีเสียวครับ ก้องพิภพยังมีศอกครับแม่เตียสเตนเลสสั่งงัดศอกเลยครับ ยังมีความหวังที่ศอกเลยครับก้องพิภพ ขอสักชึกครับขอสักชึก มาแล้วยัง มาแต่ว่าทาง เพชรพนมทองครับโอ้ แต่ซ่อนคางครับ แต่ซ่อนคางครับเพชรพนมทอง ท่านดร.ไพศาลนี่แกเชียร์มวยได้อารมณ์ครับ ยกสุดท้าย ยกสุดท้ายครับ โอ้ย นี่ครับระฆังมาแล้วครับหมดยกสุดท้ายครับ อาจารย์ชัยวิวัฒน์วารินพัฒน์ครับชูไปที่